การเข้าฌานเนี่ยเป็นของง่ายเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาทีเดียว นึกจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ เรียกว่าเอาแต่เสวยสุขในฌาน เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่มีวันที่จะพบความทุกข์ใจเอาเลยนะเกิดเป็นพรหมแล้วก็พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจโดยประการทั้งปวง แต่กระนั้นพระพุทธเจ้ายังบอกว่าหาความแน่นอนไม่ได้ เพราะเหตุอะไร เพราะในที่สุดก็ต้องจุติ สิ้นอายุความเป็นพรหม ก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาตามปกติมีหนำซ้ำอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายซะด้วยซ้ำนะโดยอกุศลกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องเสวยความทุกข์กายทุกข์ใจกันต่อไปอีก เพราะฉะนั้น ฌานที่เป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นพรหมและพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจได้นั้น จึงไม่ใช่อุบายดับทุกข์ที่แน่นอนอะไร นะ โดยเหตุนี้จึงไม่ ตรัสสรรเสริญนะ จึงไม่ตรัสสรรเสริญ พูดอย่างนี้ท่านอาจจะนึกค้านอยู่ในใจว่าบางทีพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญฌานสมาธิเหมือนกันในที่หลายแห่ง นะ ถ้าหากว่าท่านเป็นนักค้นคว้าท่านก็สามารถ หยิบยกเอาคำพูดมาแสดงได้ทีเดียวว่าพระพุทธเจ้าสรรเสริญสมาธิหรือฌานเอาไว้ที่ไหนยังไงบ้าง นะ อันนั้นเป็นความจริง ในที่หลายแห่งทีเดียวตรัสสรรเสริญฌานสมาธิเอาไว้ แต่ขอให้ทราบว่าที่ตรัสสรรเสริญนั้นไม่ใช่ในลักษณะอย่างที่ว่า เกี่ยวกับว่าได้ฌานแล้วจะได้ไปเกิดเป็นพรหมอย่างนะฮะ คิดดูอย่างนี้ก็แล้วกันนะท่านอารานดาบส กับท่านอุทกดาบส เป็นผู้ที่ได้อารูปฌาน ซึ่งท่านเราทั้งสองนั้นพอตายไปท่านก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหม พอไปเกิดเป็นอรูปพรหมพรหมที่ไม่มีรูปอย่างนี้ แม้ไอ้ความทุกข์กายนะไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีรูปแล้วมันจะทุกข์กายได้ยังไง แม้ความทุกข์ใจก็ไม่มีนะ จิตใจละเอียด นะสวยสุขในการเข้าฌานอย่างที่ว่า นะแต่กระนั้นก็ตามพระพุทธเจ้าตรัสถึงท่านทั้งสองนี้ว่าไว้ว่าอย่างไงนะ มหาชานิโยโขอาราโรว่างั้น นะ ท่านอาลานดาบทชิบหายซะใหญ่แล้ว นะ มหาชานิโยก็คือชิบหายใหญ่นะ คนที่ทำอกุศลกรรมตายไปไปตกนรกท่านยังไม่พูดอย่างนี้เลย นี่เขาไปเกิดเป็นพรหมพรหมชั้นสูงนะอารูปพรหมกลับตรัสว่ามหาชานิโยชิบหายซะใหญ่แล้ว นะนั่น มันเพราะอะไร นะ นั่นก็คือว่าแม้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจได้ก็หาพ้นแน่นอนไม่นะ กล่าวคือ พอสิ้นอายุของความเป็นพรหมแล้วก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา นะซึ่งเป็นสัตว์ที่มี ความทุกข์กายทุกข์ใจต่อไปอีก เพราะฉะนั้นไอ้ความพ้นนั้นจึงไม่พ้นแน่นอนก็เลยไม่ตรัสสรรเสริญนะ ไม่ตรัสสรรเสริญ และมีน้ำซ้ำยังเป็นโทษอย่างนี้อีก คือว่าไปเกิดเป็นอรูปประพรหมนานแม้หลายมหากัปอย่างนั้น ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดา มีเป็นผู้มีรูปอีกสามารถฟังธรรมได้อีก แต่ว่าอาจจะเกิดในยุคที่ไม่มีศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ได้ นะแม้ มีรูป มีตามีหูเป็นอุปกรณ์รับฟังธรรมนะ แต่ไม่มีศาสนา ว่างเว้นจากศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีประโยชน์อะไร และโดยเฉพาะ นะไปเกิดเป็นอรูปประพรหมอยู่กับสมาธินานๆอย่างนั้น นะหมดกำลังของฌานกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาตามเดิมอีกก็ตาม แต่ว่าจิตใจนิยมสมาธิไปเสียแล้วนะ น้อมไปในอัน ในความสงบอย่างนั้นไปแล้ว ก็อาจจะทำฌานอีกนะ ทำฌานอีกและไอ้ของนั้นเคยได้มาหยกๆนะทำฌานอีกก็อาจจะสำเร็จอรูปฌานอีกตายไปก็เกิดเป็นอรูปประพรหมอีก ก็เนิ่นนานต่อไปอีกระหว่างที่เป็นอรูปประพรหมเนี่ยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาหลายพระองค์นะครับ แต่ว่าจะกี่พระองค์ก็ตาม ไม่สามารถจะโปรดเขาได้เลย เพราะเมื่อไม่มีรูปก็ไม่มีอุปกรณ์รับฟังธรรม นะอย่างจะฟังธรรมมันก็ต้องมีหูสิครับ นะหูเนี่ยมันก็เป็นรูปประธรรมอย่างหนึ่ง เนื่องอยู่ในอัตภาพแต่ว่าท่านผู้นี้มีแต่นามไม่มีรูป ซึ่งการมีแต่นามไม่มีรูปมีเป็นไปได้ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไอ้นามนั้นมันจะไปแขวนต่องแต่งอยู่ที่ไหนยังไงถึงเป็นไปได้อย่างนั้นผมก็ไม่ทราบนะสุดวิสัยที่จะอธิบายได้ แต่ตอนในตำราท่านแสดงไว้ว่าอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็พลาดจากศาสนาของพระพุทธเจ้าอีก ไม่ทราบกี่พระองค์กัน เสร็จแล้วก็มา หมดอายุความเป็นพรหม จุติ นะ มาปฏิเป็นสนธิเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีก โอกาสที่จะเจอศาสนาของพระพุทธเจ้าแม้ยากเต็มที ท่านบอกว่าในสังสารวัฏอันยาวนาน นะ หาเบื้องต้นหาเบื้องปลายไม่ได้ ศาสนาของพระพุทธเจ้าตั้งอยู่ได้ชั่วกาลนิดหน่อยเท่านั้น นะและก็หมดไป แล้วก็จะมีต่อไปอีกในอนาคตตั้งอยู่ได้ไม่นานก็จะหมดไปอีกเทียบกับสังสารวัฏอันยาวนานที่เราเกิดเกิดตายตายมาแล้ว เดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกอรูปพรหมเหล่านี้พอมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะสมมติมาเป็นมนุษย์อีก โอกาสที่จะเจอศาสนาของพระพุทธเจ้า อีกเนี่ยยาก แล้วก็อย่างนั้นอีกไอ้ตัวเองนิยมฌานอยู่แล้วก็อาจจะทำฌานอีก นะเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหมอีกตกลงไม่มีวันที่จะได้ ได้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงกันก็เกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายกันอยู่อย่างนี้ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามหาชานิโยนะจิบหายไปใหญ่ นะไม่เหมือนอย่างคนตกนรก นะเขาทำกรรมในนรกนะ ซึ่งชั่วระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่หรอก ไม่แน่นอนด้วยนะอาจจะ7 วันมนุษย์หรืออาจจะมากไปกว่านั้นอะไร อายุของสัตว์นรกนี่ไม่แน่นอนกำหนดไม่ได้ แต่อยู่ถึงอย่างไรพอพ้นจากภาวะนั้นมา กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะกุศล กรรมที่ทำเอาไว้นะโอกาสที่จะมาเจอศาสนาของพระพุทธเจ้าอีกได้ฟังธรรม ได้ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าพ้นทุกข์กันไปมีง่ายกว่าพวกที่ไปเกิดเป็นอารูปประพรหมเป็นไหนไหน นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ตรัสว่ามหาชานิโยนะช่วยชิบหายใหญ่คนจะไปเกิดในนรก นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้น เอาก็จริงๆแล้วไม่สามารถจะพ้นได้เด็ดขาดในความทุกข์กายทุกข์ใจเอา เราต้องการพ้นความทุกข์กายทุกข์ใจนี่แหละนะไอ้ทุกข์อื่นนั่นเราเอาแล้วเรายอมเราไม่เห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัยอะไร นะเรายินดีรับว่างั้นเถอะขอแต่พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ มันก็ไม่พ้นแน่นอน นะ ขนาดหลีกออกจากความเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นพรหมแล้วก็ไม่พ้นแน่นอน สิ้นอายุความเป็นพรหมแล้วก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือว่าสัตว์ที่พร้อมเพรียงทั้งรูปทั้งนามที่มีโอกาสเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ ได้ต่อไปอีกนี่เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ตรัสสรรเสริญ นั่นก็หมายความว่าตราบใดที่ยังเกิดอยู่ นะ ตราบนั้นก็ พ้นทุกข์อะไรได้ไม่แน่นอนเลย ถ้าต้องการจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายได้แน่นอนมีอย่างเดียวเท่านั้นนะคือต้องไม่เกิด นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองที่ทรงค้นพบอุบายและวิธีการ นะที่จะไม่ให้เกิด นะนั่นก็คือสติปัฏฐานสี่นะ สติปัฏฐานสี่ ก่อนที่จะพูดถึงสติปัฏฐานสี่ควรจะพูดอย่างนี้ก่อนมากกว่านะ ว่าบรรดาทุกข์ทั้งหลายนะ ที่เริ่มตั้งแต่ชาติความเกิด นะหากจะมีคำถามว่า ไอ้ความเกิดก็ดีความแก่ก็ดีความตายเป็นต้นก็ดีมันเป็นของใคร นะ ก็จะพบคำตอบว่ามันไม่ใช่ของคนไม่ใช่ของสัตว์ไม่ใช่ของหญิงไม่ใช่ของชาย ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา เพราะว่าคนสัตว์หญิงชายเราเขาเป็นต้น เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาหาอัตตาหาคนหาสัตว์หาหญิงหาชายไม่ได้ นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ความเกิดความแก่ความตายเป็นต้นมันจะเป็นของคนของสัตว์ของหญิงของชายไปได้ยังไง นะ นั่นก็คือเป็นเพียงของสังขารทั้งหลายที่เป็นไปตามปัจจัยเท่านั้น นะ สังขารทั้งหลายที่เป็นไปตามปัจจัย กล่าวคือมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นหมดเหตุหมดปัจจัย ก็ถึงความดับไปเป็นธรรมดา สังขารทั้งหลายเหล่านี้เอง ทรงมาแจกมาเรียบเรียงสมัย เป็นขันธ์ห้าบ้างอายตนะ12บ้างธาตุ18บ้าง เพื่อที่จะให้ สัตว์ทั้งหลายได้พิจารณาเห็นความจริง ว่ามันเป็นของเกิดขึ้นดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ คนนี้ต้องแสดงสังขารโดยความเป็นขันธ์ห้า เขาจึงจะ สามารถพิจารณาเห็นความจริงข้อนี้ได้ แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้ จะเอาเรื่องขันธ์ห้าไปแสดงไม่ได้อัธยาศัยจริตกิเลสปัญญาเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็ต้องแสดงโดยความเป็นอย่างอื่น คือเป็นอายตนะ12หรือธาตุ18ไป นะนี่เป็นอย่างนี้ นะเมื่อเป็นเช่นนี้ ความเกิดเป็นต้นจึงกล่าวได้ทีเดียวว่าเป็นของ สังขารเหล่านี้นั่นเอง นะ สังขารที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็น ขันธ์ห้าเป็นต้น โดยเหตุนี้จึงทรงย่อ ทุกข์ทั้งหมดประดามีในโลกไว้ว่าอย่างนี้ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อหรือสังเขป อุปาทานขันธ์ห้า เป็นทุกข์ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะเพราะเหตุว่าเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน คือกิเลสยึดมั่น จึงเรียกว่าอุปาทานขันธ์ไป นี่แหละอุปาทานขันธ์นี่แหละเป็นทุกข์ ไม่ใช่คนเป็นทุกข์ไม่ใช่สัตว์เป็นทุกข์ไม่ใช่หญิงเป็นทุกข์ไม่ใช่ชายเป็นทุกข์นะ อุปาทานขันธ์นี่เองเป็นผู้เกิดผู้แก่ผู้ตาย ผู้เศร้าโศกร่ำไห้รำพันเป็นต้น นะ ไม่ใช่หญิงเกิดไม่ใช่ชายเกิดไม่ใช่หญิงแก่ไม่ใช่ชายแก่เป็นต้น นะ <coughs> เป็นเรื่องของอุปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์นี่เองเป็นตัวทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะพ้นจากทุกข์นะ เราก็ต้องพิจารณาอุปาทานขันธ์ให้เห็นโดยความเป็นทุกข์เสียก่อน นะ จริงอยู่ความทุกข์กายทุกข์ใจ ที่จะพ้นไปจากอุปาทานขันธ์นั้นไม่มี ความทุกข์กายนะมันเป็น ส่วนหนึ่งของเวทนาขันธ์ เขาเรียกว่าทุกขเวทนา นะ แม้ความทุกข์ใจก็ คือทุกขเวทนานั่นแหละ นะ ทีนี้เวทนาทั้งหมดมันมีสามทุกขเวทนาสุขเวทนาอุเบกขาเวทนา แม้เวทนาที่เหลือก็เป็นทุกข์เลย ไม่ใช่เฉพาะทุกขเวทนาเท่านั้น และมีหนำซ้ำไม่ใช่เฉพาะแต่เวทนา แม้ขันธ์อื่นเป็นต้นมีรูปขันธ์เป็นต้นก็เป็นทุกข์หมดเลย ขันธ์ทั้งห้าที่จะไม่เป็นทุกข์ไม่มี เพราะถ้าหากว่า ยังมีส่วนเหลืออยู่ก็จะไม่ตรัสสรุปอย่างนี้ว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา คำนี้เป็นคำสรุปทุกข์ทั้งปวงว่าขันธ์ห้าทั้งหมดนั้นเป็นทุกข์ นะ แต่ว่าเราเห็นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นคือเห็นเฉพาะทุกขเวทนาเท่านั้นว่าเป็นทุกข์ นะขันธ์นอกเหนือไปจากนั้นเราไม่เห็นแล้ว อันนี้ต้องพิจารณาจึงจะเห็น นะถ้าไม่พิจารณาก็ไม่เห็น ที่พระองค์ทรงวางกิจของอริยสัจเอาไว้ว่า ทุกขอริยสัจ ต้องกำหนดรู้ นั่นก็คือต้องกำหนดรู้อุปาทานขันธ์ห้านั่นเองนะไม่ใช่กำหนดรู้อะไร หมายความว่าถ้าไม่กำหนดก็ไม่รู้นั่นเอง แต่เพราะไปกำหนดจึงรู้เข้า รู้ว่ายังไงรู้ว่ามันเป็นทุกข์นะ ถ้าท่านต้องการพ้นทุกข์แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ท่านไม่สามารถจะพ้นได้ ยังสำคัญว่าเป็นสุขอยู่อย่างนี้ก็ต้องยึดมั่น ไม่ปล่อยนะ เพราะสุขนั้นมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดความถือ นะถ้ายังเห็นว่าเป็นสุขอยู่ก็ต้องยึดถือเป็นธรรมดา เมื่อยึดถือมันก็ไม่ปล่อยสิครับไอ้ปล่อยนั่นก็คือไม่ยึดถือมันตรงกันข้ามนะ เมื่อเป็นเช่นนี้จะพ้นได้ยังไง นะต้องปล่อยซะก่อนจึงจะพ้นใช่ไหม ปล่อยได้ซะก่อน ไอ้การที่จะปล่อยได้ต้องเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เพราะทุกข์เนี่ยมันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ ใครๆย่อมไม่เอา นะอย่างทุกข์กายทุกข์ใจ ที่เราไม่ต้องการเราไม่เอานะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะความเศร้าโศกเสียใจ เราไม่เอามันเป็นเพราะอะไรเพราะเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์มันไม่เป็นสุขอะไร อันนี้ก็เหมือนกันนะ ขันธ์ทั้งหมดเลยถ้าหากว่าเราเห็นว่าเป็นทุกข์มองไม่เห็นสุขเลยเราก็ไม่เอาหมด เราก็ไม่เอาหมด โดยเหตุนี้ ถ้าต้องการจะพ้นจากทุกข์ก็ต้องเห็นทุกข์ คือเห็นอุปาทานขันธ์ห้าว่าเป็นทุกข์เห็นอย่างนี้แล้วก็จะปล่อยวางไม่ยึดถือนั่นคือพ้นจากทุกข์ได้ นี่เป็นอย่างนี้นะ ก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงเกิดขึ้นในโลกนะ คนที่มีความดำริจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงคือขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไม่ใช่ไม่มี เขามีกันมาแล้ว ขันธ์ทั้งห้าในย่ออีกทีให้ฟังง่าย ก็คือรูปกับนาม นะ รูปกับนาม รูปขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่ขันธ์ที่เหลือเป็นนาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วง นะ ว่ามันเป็นยังไงอยู่ที่ไหนนะเพราะจะต้องมีคำอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังจนได้นะ ในที่นี้ฟัง เป็นหลักการไปก่อนว่าย่อแล้วเหลือรูปกับนาม นะ ร่างกายของเราทั้งหมดเป็นรูป ส่วนที่เหลือกล่าวคือความรู้สึกนึกคิดของจิตใจ นะ ความรักความโกรธพอใจไม่พอใจศรัทธาสติปัญญาอะไรพวกนี้เรียกว่านาม นะ ในสมัยก่อนเขาเห็นว่าของเรานี้เป็นทุกข์แล้วเขาก็อยากจะพ้นกันนะ แล้วเขาก็หาวิธีการหาอุบายอะไรกันต่างๆแล้วเขาก็ค้นพบกัน ว่าวิธีนี้เท่านั้นที่จะพ้นได้ วิธีนี้เท่านั้นที่จะพ้นได้ พอพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกทรงปฏิเสธหมดว่าอันนั้นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง นะ อย่างนี้ก็เฉียดเฉียดจะถูกต้องเข้าไปเท่านั้น นะบางพวกเห็นเฉพาะรูป ว่าเป็นทุกข์แล้วก็ปฏิบัติเพื่อความพ้นจากรูป นะ เขาเห็นว่าถ้าหากมีรูปอยู่แล้วมันมีทุกข์มีรูปอยู่แล้วก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยติดตามมาต้องกินอยู่ต้องกินยา นะ ต้องหิวอย่างนี้นะความหิวก็เป็นทุกข์และยังมีทุกข์อื่นอีกที่เนื่องกับความหิวคือต้องแสวงหาอาหารมาบำบัดความหิว ต้องปวดต้องเมื่อยประจำอิริยาบถนะ มีร่างกายขึ้นมาก็เป็นที่ประชุมแห่งโรค ร่างกายนี้ไม่เห็นมันได้ความอะไร เขาก็ตำหนิติเตียน ถ้าหากไม่มีร่างกายนี้เสียอย่างเดียวเท่านั้น ก็ไม่เห็นว่ามันมีทุกข์อะไร เขาก็ หาอุบายดับทุกข์คือรูปร่างกายนี้เสียทำยังไงเนาะเราจึงจะทำได้ เขาก็ค้นพบวิธีเขานะครับ คือเจริญฌาน จนกระทั่งถึงอารูปฌาน เพราะถ้าหากว่าถึงอรูปฌานแล้ว ตายไปจะเกิดเป็นอรูปพรหมพรหมที่ไม่มีรูปก็จะพ้นจากทุกเหล่านี้ ซึ่งเขาทำได้จริงๆนะพ้นได้จริงๆแต่เขาไม่รู้เท่านั้นเองว่ามัน ไม่สามารถจะพ้นได้เด็ดขาด นะมันสิ้นกำลังของฌานแล้วก็จะกลับมาเกิดเป็นคนมีรูปมีทุกข์ของรูปต่อไปอีกไอ้ข้อนี้เขาไม่รู้ นะ อีกพวกนึงไม่ใช่อย่างนั้นเห็น ทุกข์ของนาม ไม่ใช่ของรูป ไอ้ทุกข์ทั้งหลายมันอยู่ที่นาม ความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะ พลัดพรากจากของรักของชอบใจพ่อตายแม่ตายคนที่รักพลัดพรากเป็นทุกข์เดือดร้อนนี่มันทุกข์ของ มันเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลย ก็ดูอย่างก้อนกรวดก้อนหินสิ มันไม่มีชีวิตจิตใจมันมีทุกข์เดือดร้อนเรื่องอะไรมั่งไม่เห็นมันมี นะ ความเศร้าโศกมันก็ไม่มีความร่ำไห้รำพันความผิดหวังอะไรต่ออะไรไม่เห็นมันมีไม่เดือดร้อนเรื่องอะไรทั้งนั้นเราน่าจะเป็นอย่างก้อนกรวดก้อนหิน <laughs> กล่าวคือมีแต่รูปอย่างเดียวไม่มีนาม แล้วจะทำยังไงเขาก็หาวิธีของเขานะครับ เขาก็พบเหมือนกัน ว่าต้องเจริญฌาน แต่ว่ารูปฌาน ถึงฌานสุดท้าย ก่อนหน้าจะตายก็ตั้งจิตอธิษฐาน ไว้ว่าต่อไปนี้ขอให้เรามีแต่รูปไม่มีนามเถิด นะ ไอ้จิตอธิษฐานของเขาเป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะ เป็นไปตามที่อธิษฐานนั้นจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ได้กำลังของสมาธิ ไม่ใช่เที่ยวอธิษฐานอะไรลมๆแรงๆอย่างเรานะ ให้ทานก็สักสลึงเนี่ยสาธุขอให้เป็นปัจจัยกับพระนิพพานว่างั้นนะ <laughs> นี่เขาได้สมาธิถึงขั้นนั้นก่อนแล้วเขาถึงอธิษฐาน กำลังของสมาธิสามารถข่ม ไม่ให้มีนามเกิดขึ้นได้จริงๆนั่นก็คือว่าหลังจากตายแล้ว เขาจะเป็นคนที่มีรูปอย่างเดียว ไม่มีนามไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไร นะ อันนี้เขาก็เรียกเหมือนว่าพรหมเหมือนกัน แต่เรียกว่าพรหมลูกฟัก <laughs> นะเหมือนก้อนกรวดก้อนหิน ก่อนหน้าที่จะไปเกิดเป็นพรหมพวกนี้ตายอยู่ในท่าใด ไปเกิดเป็นพรหมพวกนี้ก็อยู่ในท่านั้นเช่นว่านั่งตายอย่างนี้ก็จะไปเกิดเป็นพรหมอยู่ในท่านั่งมีอย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> ในทางศาสนาเรียกว่าอสัญญีสัตว์ สัตว์ผู้ไม่มีสัญญาคือไม่มีความรู้สึกนึกคิดนะ พวกหนึ่งเห็นโทษของรูป ปฏิบัติเพื่อความไม่มีรูป อีกพวกหนึ่งเห็นโทษของนามปฏิบัติเพื่อความไม่มีนาม นะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเห็น โทษของทั้งรูปทั้งนามและข้อปฏิบัติของท่านเป็นไปเพื่อพ้น ทั้งจากรูปทั้งจากนาม นะซึ่งข้อปฏิบัติของท่านไม่มีการเจริญฌาน นั่นคือเจริญวิปัสสนา นะวิปัสสนาเนี่ยกำหนดสังขาร นะที่ทรงแจก ขันธ์เป็นขันธ์ห้าซึ่งย่อเราย่อแล้วเหลืออีกสองอย่างคือนามกับรูปพูดง่ายๆว่ากำหนดนามรูป นะ กำหนดทั้งนามทั้งรูปก็เห็นทั้ง เห็นความไม่เป็นสาระเห็น ความไม่เป็น ไม่อะไรไม่เป็นสาระไม่เป็น ไม่น่ายินดีนะ ทั้งในรูปทั้งในนามก็จะไม่มีความยึดถือใดรูปใดนามก็ปล่อยวางได้ ก็พ้นจากรูปนามไป คือจะเป็นคนที่ไม่เกิดอีก นะพ้นจากรูปนามโดยประการทั้งปวงนะไอ้ของเขาอ่ะจะพ้นจากรูปก็ต้องเกิด นะต้องเกิดแต่ไปเกิดเป็นคนที่มีแต่นามอย่างเดียวจะพ้นจากนามก็ต้องไปเกิดอีกเหมือนกันแต่ว่าไปเกิดเป็นพวกที่มีแต่รูปอย่างเดียว ถ้าจะพ้นจากทั้งรูปทั้งนามต้องไม่เกิด <laughs> จึงจะเป็นได้ นั่นก็คือต้องกำหนดนามรูป นะ กำหนดนามรูปเห็นความไร้สาระประโยชน์ของนามรูป ไม่เห็นความน่ายินดีในนามรูป หมดความยึดมั่น นะ ก็จะไม่เกิดก็จะพ้นนามรูปโดยประการทั้งปวงนี่หลักการมันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ไอ้ก่อนหน้าที่จะเกิดปัญญาเห็นอย่างนั้นต้องทำยังไงอะไรนะ วันนี้ก็ไม่มีโอกาสต้องต่อคราวหลังอันนั้นแหละเป็นอุบายดับทุกข์ที่แท้จริงนะ วันนี้หมดเวลา กินเวลาร่วม2 ชั่วโมงท่านทั้งหลายก็ อดทนตั้งใจฟังเป็นอันดี ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในพระศาสนาจงมีแก่ทุกท่าน